เจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าลูกช้างทั้งสองได้ล่วงเกิน หรือล้ำเขตใดของท่านโดยไม่รู้ตัว ขอได้โปรดเปิดทางให้พวกเราออกไปด้วยเถิด เราไม่ปรารถนาที่จะรบกวนใคร เพียงจบประโยค เสียงกุกกุกกะกักดังมาจากพุ่มไม้ข้างๆลานกว้าง มืดไม่รอให้เสียงนั้นเข้ามาใกล้ เขาได้กระชากแขนเด่นแล้วพากันวิ่งกรูออกไปจากลานกว้าง หนีเข้าไปในเงามืดของป่าด้านใน ทั้งคู่แทรกตัวผ่านแนวไม้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วก็รีบปีนขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วด้วยกันทั้งคู่ จากพุ่มไม้ทึบที่ไร้แสง เงาที่มีขนาดใหญ่โต ก็ค่อยๆโผล่ออกมา เป็นร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ โครงร่างมันสูงหนา ขนลายพาดดังเงาของเปลวไฟ สายตาของมันแน่วแน่ และกำลังเดินตรงมาทางที่พวกเขาอยู่ ทั้งคู่รู้ดีว่าเสือโคร่งมันปีนต้นไม้ได้ และหากมันเลือกที่จะขึ้นมา พวกเขาไม่มีทางหนีทันแน่นอน